ทำอะไร นะปีหกหก หกเจ็ดมันเกิดจากผลผลิตมันน้อย นะราคามันเลยดันขึ้นไป แต่ปีหกแปดหกเนี่ยที่เราถึงเนี่ยสินค้ามากกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ มันล้นตลาดอีกแสนกว่าตันซึ่งเราต้องรีบดูดซับตรงนี้แทนที่จะช่วยแค่แสนห้าเราต้องช่วยอีกสองแสนคือดูดไปอีกห้าหมื่น เพื่อที่ตลาดแล้วก็มีพวกห้างมอเดิร์นเทรดต่างๆพวกร้านค้าปั๊มน้ำมันต่างๆทุกยี่ห้อโดยเฉพาะ โอ อาร์ หรือปตทนั้นก็ช่วยเราเยอะทุกสินค้าผลไม้ โดยดูดซับ ของพวกนี้เข้าสู่ผู้บริโภค ทั่วประเทศ ได้ไปรษณีย์ไทยมาช่วยในการขนส่งซึ่งดูแลค่าส่งฟรีอันนี้ต้องขอบคุณว่า เราทำงานบูรณาการ ร่วมกันหมดทั้งกระทรวงเกษตรกระทรวงพาณิชย์ โดยรับนโยบายท่านนายกรัฐมนตรีโดยรัฐบาลโดยรัฐบาลแต่สิ่งหนึ่งที่เราหนักใจสุดคือมันไม่ใช่สินค้าเดียว แล้วเราหมดลำไย เราก็เจอลองกอง นะพอตรงนี้หมดไปเราก็มาเจอพืชหลักอีกห้าชนิดข้าว มันข้าวโพด ปาล์มยาง เราไม่ได้มีแค่นี้ฮะเราจะต้องดูแลพี่น้องทั้งหมด เราต้องยอมรับว่า รัฐบาลชุดนี้ เราไม่ได้ทำนโยบายประกันราคา นโยบายประกันราคาเนี่ยมันก็ใช้เงินภาษีพี่น้องประชาชนมาประกันราคาแต่เราไม่ใช้เงินประกันราคาเพราะว่า ปีหนึ่งมันใช้เงินเป็นแสนล้าน ตรงนี้มันหนักไปเราก็ใช้วิธีการแก้ปัญหาโดยกลไกตลาดและความสามารถของ ข้าราชการกระทรวงพาณิชย์กับกระทรวงเกษตรต้องช่วยกัน มันก็จะทำให้ลด การประกันราคาจากเงินภาษีพี่น้องประชาชนนี่คือนโยบายเรานะครับ ว่าที่ผ่านมารัฐบาลนะฮะโดยท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์เนี่ยท่านเองก็ได้กำชับในเรื่องของพืชผลเกษตรทุกชนิดอยู่แล้วเพราะเกษตรกรทุกชนิด เอ่อเรื่องลำไยเนี่ยเป็นช่วงฤดูที่กำลังเร่งออก แล้วก็ปัญหาคือเรื่องราคาเพราะว่าปีนี้ลำไยออกมากกว่าปกติมา สิบสองเปอร์เซ็นต์ ของทุกปี ซึ่งเราเองปีหนึ่งประมาณสัก เก้าแสน ตันสมมติอยู่แถวๆนี้นะฮะตอนนี้เป็นล้านกว่าตันนะเพิ่มอีกอีกแสนกว่าตันเนี่ยเราเลยต้องเพิ่มการดูดซับในการที่ต้องมาช่วยเกษตรกร ซึ่งเดิมทีเนี่ยเราตั้งเป้าไว้จะกับผมกับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์แล้วก็ทางทีมของกรมการค้าภายในทั้งหมดเนี่ยวันนี้เรามาทั้งรองปลัดกระทรวงด้วยนะแล้วคณะทางเลขาผมด้วยมามาด้วยกันหมดเนี่ยเราหารือกันแล้วว่า ถ้าเราจะใช้มาตรการเดิมเหมือนทุกปีเนี่ยมันไม่พอไม่ทัน เราต้องเพิ่มในการดูดซับยอดจากแสนห้าเป็นสองแสนตัน อาจจะเพิ่มอีกห้าหมื่นตันเม็ดเงินที่แรกเราดันราคา B ไว้ไม่ราคา B ร่วง แต่ตอนนี้ มันก็เป็นกลไกของการตลาดนะ A A จะมาทันมาเท่ากับ B มันซึ่งเป็นไปไปได้แต่มันเรื่องของกลไกของ ของการตลาดของเขาแต่เราก็รู้อยู่แล้วว่าอะไรจะเกิดขึ้นเดี๋ยวรอดูเราภายในวันสองวันนี้เดี๋ยวเราดูเรานะครับกระทรวงพาณิชย์เราแก้ปัญหาตามสถานการณ์วันต่อวันอยู่แล้วนะฮะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยปฏิทินผลไม้ปฏิทินปฏิทินพืชไร่ทั้งหมดเนี่ยเรามี เราทำตารางหมดแล้วว่าเดือนนี้อะไรจะเจออะไรเดือนนี้จะเจออะไร แต่ที่ผ่านมาต้องเรียนนะครับว่าทางกระทรวงพาณิชย์เนี่ย เราต้องทำงานควบคู่กับกระทรวงเกษตรในเรื่องของการ ดูเรื่องโซนนิ่งพืชไร่ด้วย ดูในเรื่องของการ ปรับปรุงพันธุ์ปรับปรุงผลผลิตต่อไร่ด้วยซึ่งจะทำให้ราคาถ้าตกต่ำแต่ผลผลิตมันมากขึ้นมันก็ยังพอที่จะสู้แข่งขันกับเขาได้ แต่เมื่อต้นทุนสูง ต้นทุนการผลิตสูงปุ๋ยแพงยาฆ่าแมลงแพง ถึงผลผลิตดี แต่เราโดนต้นทุนสูงราคาดีก็ไม่มีกำไรเหมือนกันนี่คือสิ่งที่พาณิชย์ต้องแก้ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำ กระทรวงพาณิชย์จะแก้ตั้งแต่เรื่อง เราเคยมีธงฟ้าให้กับผู้บริโภคในสินค้าราคาถูก เราจะทำนโยบายผมมาดูแลกรมการค้าภายในเนี่ยผมจะทำเรื่องธงเขียวควบคู่กันดูแลเกษตรกรซื้อปุ๋ยราคาถูกยาฆ่าแมลงราคาถูก อาหารสัตว์ราคาสูงผมก็จะดูซิว่าถ้าเราทำได้ ผู้ผลิต ต่างๆก็ต้อง ต้องทำได้เหมือนกับเราสิครับก็ต้องลดราคามาเจอกันเพราะถ้างั้นเนี่ยถ้าเราไม่นำตลาดแบบนี้ ผมกราบเรียนนะครับว่าต้นทุนของเกษตรกรทุกอย่าง แม้กระทั่งพืชผลหรือจะเป็นเลี้ยงสัตว์ปศุสัตว์ต่างๆเราควบคุมไม่ได้มันต้นทุนมันสูง ถึงเราผลผลิตดีราคาดีแต่ต้นทุน แพง มันก็ไม่เหลืออะไรนี่คือสิ่งที่กระทรวงพาณิชย์ทำแต่ต้นน้ำโดยผมจะทำโครงการนโยบายคือธงเขียว ในเรื่องของปุ๋ยยาฆ่าแมลงแล้วก็อาหารสัตว์